อ่ะ เอา เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับ
อ่ะเอาฝากหน่อยค่ะแม่แม่ใจเย็นแม่ใจเย็น
อ่ะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับผม Serioxyl Advanced Serum นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากบูธ L'Oreal ไว้ด้วยนะครับ ก็จริงๆก็มีหลายหลายหลายโซนมากๆ ให้ให้ลองมาเช็คกันได้นะครับ
ใช่ นี่อย่างมีสแกนหนังศีรษะก็มีด้วยนะครับผม
ใช่ให้ลองมาตรวจกันได้ยังไงก็ฝาก L'Oreal Professional ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยฮะ
อ่ะมาค่ะเอางานคู่กันค่ะวันนี้ มากับฝนเลยค่ะลูก
ได้มากับผม
ครับ
จริงๆก็โอ้โหเห็นพี่ๆแฟนคลับแบบทุกๆคนมายืนรอกันแล้วแบบตาก
ใช่
เออ
ฝนด้วยเป็นห่วงมาก จริงๆก็ก็อยากให้ take care เหมือนกันนะครับ ตอนนี้แบบดีใจมากที่ทุกคนรักเราขนาดนี้แล้วยืนรอตากฝนเลย
เออใช่
ครับ
เนี่ยตอนเนี้ย
คือบางคนมาตั้งแต่เช้าก็มี
แปดโมงเช้าแปดโมงเช้าเมื่อกี้ค่ะแปดโมงเช้า
แปดโมงเช้า เออมาตั้งแปดโมงเช้ามารอที่ตรงนี้เลยอ่ะ
โอ้โหดีใจมากๆ คือ คือดีใจมากๆ ทุกครั้งที่มีมีคนมาหาเรา
กินข้าวกินปลาบ้างด้วยนะ
ใช่ครับ เป็นห่วงนะ
โอ้เป็นห่วงจริงแล้วฝนตกแล้วแดดออกอีก
เออ
ใช่ครับผม
เออแต่เขาเขาก็แบบว่าไม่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 หวั่น
พอเห็น
ไม่หนีไปเลย
ไม่หวั่นไม่หนี
ไม่
เออไม่
เลย
พอเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยที่แบบขนาดแบบฟ้าฝนไม่เป็นใจขนาดเนี้ยแต่เขาก็ยังแบบเออมา
หาย เออเป็นกำลังใจให้เรา
ครับ ต้องขอบคุณมากเลยที่รักพวกเราได้ขนาดนี้แล้วก็
ใช่ครับ
support พวกเราขนาดนี้ครับ
จริงนะ
เพราะว่าถ้ามันทำให้ขนาดนี้มัน มันมันเกินกว่าคำว่ารักแล้วจริงๆต้องขอบคุณมากๆจริงๆที่
ใช่
ที่แบบ
ที่ที่รักพวกเรามากขนาดนี้ เอาจริงๆ
เออ
อยากอยากไปดูแลทุกคนเลยอ่ะ
เออ่
นี
แล้วดูแลพี่ไหม
เอางั้นมาดูแลพี่
ฮะ
แล้วดูแลพี่ไหม
อ่ะเดี๋ยวป้อนยาให้เลยอ่า
ยังไม่สบายสบายดีอยู่
สบายดีอยู่
พี่ต้าร้อนไหม
ครับอ๋อมันร้อนมากเลยครับช่วงนี้
ไหนไหนไหนต้าพี่ดูหน่อยสิมันร้อนมากไหมลูกเออ
เออ อันไหนเปิดผมหน่อยสิ
เอ้ย
มัน
แต่แต่
อยู่ใกล้คนฮอตไงครับ
แต่วันนี้เหมือนว่าชุดแบบว่าเป็น
อยู่ใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้คนฮอต
เอาใกล้คนฮอต
เออ
ส่วนส่วนใหญ่ใคร ไอ้นี่กว่ากันคะ
ครับ
แบบฮอตอะไรอย่างเงี้ย
ฮอตกว่ากันเหรอ
ฮอตแล้วครับผม
ซานต้าถ้าเรื่องเหงื่อนี่ต้องเป็นซานต้าเท่านั้น
อ่า
ใช่ครับผม
อ่า
เรื่องความร้อนแรงก็ก็ผมเหมือนกัน
เออไม่ชอบเปล่าอ่ะ
แต่แต่วันนี้ชุดวันนี้ก็ชุดคู่อยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
เออชุดคู่เลยนะเหมือนกันเด้เลย
คุณก็แหวกไม่ธรรมดาเหอะโอ้โห
แต่พี่เพิร์ธพี่เพิร์ธ hot ไหมคะ hot ไหมคะ
ฮอตนิดหนึ่งครับ
ดูวันนี้ฮอตน้อยกว่าน้องนะคะ
จริงเลย
ไม่แต่เขาก็เขาก็แหวกเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วโอ้โหเฮ้ย
โอ้โหแต่คุณนี่แบบ
เอ๊ะ
อย่าโปกสิเอ อ
คือ น้อยหน้ากันไม่ได้เลยเรื่องนี้
ติด
แต่จริงสไตล์เราเหมือนกันอะสไตล์เราสองคนคือ
เออ
คือเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คล้ายกันมาก ใช่ครับผม
ทุกอย่าง taste เหมือนกันหมดเลย
คือตอนนี้เรียกว่าแบบว่าความเหมือนของเราคือแบบ
ไป ท็อปร้อยครับ
เหมือนกันมาก
เออ
ซานต้าโตมาเป็นเพิร์ธ
เฮ้ยผมก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเอาจริงๆเออแค่เรียนรู้ในสิ่งที่ดีจาก
อ๋อ
แต่คน
พี่ๆมา
แต่ทุกคนจะบอกว่าต้าอย่าโตมาเป็นเพิร์ธนะพี่จูก็บอกว่าเอออย่าโตมาเป็นเพิร์ธนะ
ทำไม เป็นเพิร์ธแล้วมันไม่ดียังไงใช่ไหม
พี่ชายผม พี่ชายผมดีที่สุด
เออ
เอ
เออใช่ไหมล่ะพี่ชาย
อเป็นไงล่ะ ใช่
เออ
ใช่เลย
พี่มีอะไรให้ผมไหม
เออ
หลัง
เองก็ดีที่สุดเหมือนกัน
อ่ะ fancon ครับ
อ่ะถามถึง fan con
fancon บัตรเออ
คอนเกตนะคะยินดีด้วยนะคะโซเอา
เออโซเอาเร็ว
ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
มากสองรอบเป็นไงบ้าง
เร็วมากๆดีใจมาก
เออ
กับกับกับที่บัตรมันโซเอาเร็วมากภายในสองสองรอบนี่คือเร็วสุดละเออ
สองรอบเร็วมาก ครับ ก็ดีใจมากเลยจริงๆต้องอย่างอย่างที่พูดไปว่าต้องขอบคุณที่ support เราแล้วก็ดีใจนะที่พวกเราได้ได้โอกาสนี้ต้องขอบคุณมาก
ใช่
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ขอบคุณพี่
พี่ถา
พี่ถาขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่
เออ
เริ่มกับพวกผมมาตั้งแต่วันแรกตั้งแต่ซีรีส์ on เลยต้องขอบคุณ
ใช่ผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆจริงๆที่ support เราจนเรามาถึงจุดนี้ได้ต้อง
เออ
จริง
ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีเพิร์ธแซนต้าวันนี้
ไม่มีพวกเรา
เออ
ครับ
ย้อนกลับไปตอนนั้นที่แบบว่าต้องแบบวันที่กดบัตรตื่นเต้นไหมคะเพราะเป็น fancon ครั้ง
มากพี่
ตื่นเต้นครับ
แรก
เอาจริงๆไม่ไม่
มาก
ลุ้น
คิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ด้วยซ้
เออจริงเหรอเราลุ้นว่าจะไม่หมดด้วยเหรอ
จริงนะตอนแรก ยังคิดว่าไม่หมดเลย
คิดคิด
จริงเห
ใช่
ว่าไม่หมดด้วยเหรอ
รอเอา
ำ
ใช่
จริงๆ
ใช่
จริงอ่ะเอาจริง
จริงๆตอนนั้นอะความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
ผมก็แอบหวั่นๆเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ผมทำงานมาผมไม่เคยมี
ครับ
fan meet ที่เป็นแบบเรียกว่าทำแบบนี้เลย
แบบเดี่ยวเลย
ในไทยนะฮะไม่เคยเลยถ้าแบบใครสังเกตเลย
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกด้วยกับต้า
ผมก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นมาก
มากมากเลยครับผม
ก็ลุ้นว่าตอนแรกแบบเสียวว่าจะไม่หมดอะไรอ่ะนะฮะ
ใช่ครับผม
ๆแต่มันสองรอบมันก็หมดเหมือนกันนะ
ตอนนั้นคุยกันยังไง
อะไรครับ
มันก็หมดคือหมดได้สองรอบอ่ะ
ครับผมก็หมดพอบัตรหมดแล้วผมทักไปหาพี่เพิร์ธเลยว่าแบบ
ใช่ไหม เออ
เฮ้ยพี่ดีใจ
เพราะมันน่าจะยี่สิบสามสิบนาที
ครับเออ
ใช่ครับผม
รอบแรกรอบสองยี่สิบกว่านาที
แบบดีใจมากอยากทำโชว์ให้แบบออกมาให้สมกับที่ทุกคนคาดหวังใช่ครับผม
ครับ
ตอนนั้นพอพอเขาประกาศว่าอ่ะสองรอบ
เพราะว่า
ครับ
โซเอาคุยกันยังไงบอกกันยังไง
ครับ
ดีใจก็แบบหายเหนื่อยกับสิ่งที่ทำมาตลอด
ทักหาใครก่อนใครใครทักหาใครก่อน
จะ ที่จะ
ทักต้าโทรมาใช่ไหม
ต้าโทรไปก่อนเมื่อกี้ต้าเล่าแล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนผมจะโทรไปใช่ครับผม
ไม่ได้ยิน
โทรมา
โทรไปโทรไปครับก็อยากโทรไปบอกว่าแบบเฮ้ยพี่หมดแล้ว
ผมถามผมถาม
หมดแล้วอะไรนะ
นะแบบดีใจ
เออ
ใช่ครับผมก็อยากทำให้แบบมันดีที่สุด
จริงๆ
แต่ทำไมอยากทำให้ดีที่สุดอ่ะเราคิดยังไงแบบชอบแบบโชว์ของเรา
จริงๆก็อย่างในงานเนี่ยครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจากเพิร์ธแซนต้าและตัวตนเพิร์ธแซนต้าที่
ครับ อืม
มันเสียจริต
เอ่อพี่ๆแฟนคลับทุกคนยังไม่เคยเจอ
มันชอบมากเออ
ครับเป็นการขยายความ
ก็จะ ขยายความความเท่มากขึ้น
เออ
อืม
น่ารักอาจจะมีบ้าง
อืม
เออหวานๆยังไงก็เนี่ยต้องลุ้นกัน
ครับอาจจะมีตลกมาบ้างอ่ะก็ไม่แน่ครับอ่า
ก็แน่นอนก็ไม่แน่
แต่มุกของเราดูดูแล้วไม่น่าจะมีนะตลกอ่ะ
อุ้ยไม่
เอ้
อ่
แน่นะครับ
ยไม่แน่
ไม่
า
นะ
แน่นะต้องไปดูนะเรียนเชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะฮะ
จริงฮะ
โอ้ยพี่แจ็คมีอะไรจะถามพี่แจ็คถามหน่อย
ครับแจ็ค
รอดไหมลูก
อ่า
แ
ไม่
เ
ครับ
อ้าว
ออสวีทเหรอ
ซีนสวีท
คือมันเป็น fancon ครั้งแรกของเรา
มีอยู่แล้ว
ครับ
ไงคนก็อยากเห็นว่าเออมันจะสวีทกว่างานปกติอะไร
เออ ค่ะ เออ
โอ้ผมก็สวีทกับน้องทุกวันอยู่แล้ว
มันก็จริงนะมันธรรมดาอยู่แล้ว
อยู่แล้วเออ
ธรรมดาคืออะไรอ่ะ
ครับ
มันต้องพิเศษกว่าเดิมอ่ะ
พิเศษแน่นอนแต่ก็
อ่าพิเศษครับ
ก็เป็นเราเนี่ยแหละ
ได้ก็เป็นเพิร์ธแซนต้าแบบนี้แหละ
แต่แต่แต่กำลังคิดว่าซานต้าจะพาพี่เพิร์ธเต้นได้ไหม
เอ้ย
อย่า
อ่ายังไง
เอาจริงๆอ่ะผมก็มีแยบแยบเขาอยู่นะ
เออ
อยากเต้นไหม
จริงผมทำทุกอย่างเพื่อน้องได้หมดอยู่แล้ว
เออ
เอ้
เออ
จะจะบ้าจะจะมีน้ำตาไหมคะ
ย
อะไรนะครับเอ้า
จะมีน้ำตาไหม
ก็ไปน้ำตา
น้ำตา
น้ำตาล
น้ำตาน้ำตาเขาบอกจะมีน้ำตาไหม
น่าจะมีครับระหว่างระหว่างตอนเต้นอยู่เมื่อกี้อาจจะแบบ
เออแบบเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเติม
เออ
โอ๊ยเติมน้ำตาลยังไงก่อน
น้ำตาน้ำตา
เออ
เราอะเติมน้ำตาลยังไงก่อน
น้ำน้ำ น้ำปลา
น้ำตา
น้ำตา
อ๋อน้ำตา
น้ำตา
น้ำตาตลกกันเราเนี่ย
พี่ก็อยากให้พี่ก็อยากให้ต้าเติมน้ำปลาให้เหมือนกันแหละเพราะ
เออ
เออ
ว่าตอนนี้มันหวานเกินละ
เอ
เอ
เออ
อ
้ย
เนอะก็ครบรถแน่นอนเออ
เราน่ะหวานเราน่ะหวานเราน่ะหวาน
ก็แอบหวั่นๆอยู่เพราะว่ากลัวจะเสียทรงเหมือนกันนะว่าวันในงานเลย
เรา
อืม
จริงๆก็ไม่อยากให้เห็นร้องไห้
ทำไมอ่ะ
เออ
จริงเพราะว่ามันเป็นวันที่แบบดีที่สุด
คนแต่จริตมากอะวันนี้เขาถ่ายที่ผลอยู่อะ
จริงๆก็ เออกลัวอ่อนไหวเหมือนกันแต่ก็ไม่แน่ใจต้องไปดูกันในงานว่าจะลุกไหวหรือเปล่า
เออ ครับจริงฮะ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อะไรนะครับ
ทุกวันนี้ไม่อ่อนไหว
อ่อนไหวสิจ๊ะ
เฮ้ย อ่อนไหวเพราะอะไรจ๊ะ
อ๋อหน่อยเพราะอะไรจ๊ะ
ตอบตอบกันไม่ได้เลยตอนนี้แปลว่าจริงๆก็คือเตรียมความพิเศษไว้เยอะมาก
ไปเรื่อย เยอะมากจริงๆก็ขนมา
ครับ
มีอะไรที่แบบพี่เพิร์ธต้องแบบทำเพื่อคอนนี้ไหมคะ fancon นี้ไหมคะ
ก็จริงๆพยายามจะจะแบบให้เป็นแบบหลากหลายแนวที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นเรามาก่อนซึ่งถามว่ามีความยากไหมก็ยากมากๆเพราะว่าเป็นการ
อืม
co คอนเสิร์ต
อืม
สองคนแบบทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นครั้งแรกเลยแต่ก็พยายามจะใส่ความหลากหลายเข้าไปแบบที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อย่างเพลงนี้เราก็พยายามเลือกกันเองครับผม
ใช่
อ่ะ
ใช่แบบอยาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อย่างเพลงเพลงอะไรบ้างอะคะต้า
เออตกลงกันได้ยังเรื่องเพลงเนี่ย
มีเพลงอะไรบ้างอะ
เออ
อันนี
นี่อ่ะ
้
ให้บอกชื่อเพลงไม่ได้ยิน
เออ เออ แล้วแล้ว
อ่ะ spoil แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีเพลงคู่เราแล้วกัน
spoil อ่ะ อ่ะ
อ่า
มีเพลงคู่เราที่แบบทุกคนชอบ
ใช่ครับผม
ได้ฟังกันแน่นอน
ใช่ครับผมแค่นั้นครับ
เราต้องตกลงเราต้องตกลงกันในเรื่องเพลง
ครับ
เราต้องตกลงกันยังไงเรื่องเพลงว่าอ่ะใครอยากได้เพลงแนวนี้อันนี้คนคนอยากขับโชว์เพลงแนวนี้อะไรเงี้ย
จริงๆคุยกันเยอะมากครับเรื่องเพลงนะ
ใช่เราเราคุยกันแทบทุกวันเลยนะช่วงช่วงนี้
อ่า
ใช่ครับ
ช่วงนี้ด้วยช่วงนี้ก็ทุกวันเหมือนกัน
ทุกวันเลย
เอา
เออ
เอาจริงๆนะคอนเสิร์ตเราเราแบบ
คิดกันเองหมดเพราะว่าอย่างอย่างอย่างเรื่องเพลงเนี่ยก็เป็นคนเลือกเลือก
คิดกันเองหมด
อ่า
กันเองทุกอันเลยแล้วก็เรื่องเสื้อผ้าเนี่ยครับ
ใช่ครับ อืม
ก็จะพยายาม
พยายาม
ไปถึงสไตลิสต์เสื้อผ้าเลยเหรอเราอ่ะ
สไตลิสต์อะไรเนี่ยก็แบบ
ใช่ครับ
นี่
อยาก
เราสองคน
คาดหวังเลยนะว่าพี่เพิร์ธจะต้องใส่สีสีสันโอ้โหซันต้าต้องมา
อ่า
อ่า
แล้วเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนเมื่อกี้พูดไปแล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
อ่
เอ
เออถ้าอยากเห็น
า
อ
สีอะไรบอกไปสิอยากเห็นสีอะไรพี่เพิร์ธใส่สีอะไร
เออ
ใส่สีอะไรตาต้าพูดมา
อยากเห็นอยากเห็นสีดำ
อ่า
ดำไม่สีดำก็ใส่ทุกวันอยู่แล้วเอาสีอื่นบ้างสิ
ผมก็อยากเห็นซานต้าสีขาว
อ่าผม
อ่า
อ่า
อยากเห็นสีแดงอะพี่
แต่เขาอยากให้ให้ให้ต้าใส่สีชมพูนะ
จริงครับ
แล้วเออเขาจะให้สีชมพูเออ
งั้นผม เอาผมสี
อ่ะเน้นเน้นเมียวเหมียวเหมียวเหมียวให้ก่อน
เอาผมสีชมพูได้แต่ว่า
อ่ะ
แต่ว่าพี่ใส่สีเขียวนะ
อ่ะได้
อ่า
เพื่อนน้องชายเป็นชมพูเขียวไง
อ้าวโอ้
เออจมูกเกี่ยว
กีตาร์ก็ต้องมากับธนเบน
อ่า
เอออ่าได้เห็นแล้วชมพูเขียวเพราะ
Hello แซนตี้
เออ
ว่าเป็น digital footprint
ครับ
เออ
ความหมายมากมายความหมายแซนตี้
หยุด
อย่าง part โชว์เราคิดยังไงฮะแต่แต่ละ
หยุดก่อน
part โชว์แต่ละ part จะมีกี่โชว์ครับสำหรับ
อะไรนะครับ
คิดว่าจะมี part โชว์กี่โชว์ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้
จริงเยอะมากนะพยายามจะใส่ให้ได้เยอะที่สุดให้ทุกคนได้คุ้มค่าบัตรที่ที่มากัน
เออ
ใช่ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนได้จอยกันมากที่สุดเลย
จริงก็เราอยากให้แบบมันครบทุกแนว
ผมเนี่ยแล้วก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนนะว่าให้สัญญาก่อนนะคือแบบมาคอนเราต้องร่วมเต้น
อืม ต้องร่วมเต้นกับพวกเรา
สนุกกับเราจอยกับเรา
ใช่ครับผม
อ่ะมีเต้นแน่นอน
เยี่ยมยอด
แน่นอน
ได้เลยครับ
เออพี่เพิร์ธ step เต้นไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้เลเวลเรา
เราต้องโยกกัน ครับเอ่อพัฒนามานิดหนึ่ง
เรียน ครับเริ่ม
จาก
แบบพอโชว์ได้ครับ
ลองโชว์ดูลองโชว์ดู
เราเราเหลือเวลาอยู่ตอนนี้ก็พยายามจะเข้าห้องซ้อมทุกวันเลยช่วงนี้
เอ้ยยังมีเวลาอยู่ เริ่มเริ่มเริ่มตรงจังหวะแล้วใช่ไหม
เริ่มตรงจังหวะเพราะว่าจากที่ขาพันกันตลอดก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ไหมล่ะครับ เออ
เพราะว่ามีน้องใจน้องชายผมอยู่
อ่าแน่นอนผม support พี่
ก็คือ คุณครูให้คะแนนเท่าไหร่คะเท่าที่ผ่านมา
คุณครูครับให้เท่าไหร่ครับ
คุณคุณครูเอ่อความเต็มที่เนี่ยให้ให้ล้านเลยครับผม
อ่าความเต็มที่
ใช่ครับผม
แล้วสภาพขาในการพันกัน
เราให้คะแนน
สภาพขาอาจจะต้องแก้นิดนึงเพราะว่ามันพันกันเยอะเกิน
ติดลบอยู่
แหม อ่า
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 ก็ไม่แน่
อ่าอย่างใน
ไม่ดีนะฮะ
อ่า
แอล แอล ก็ละลายอะละลาย
ละลายละลาย
เอ อ
ละลายเก็บไปก่อน
ได้ไหมได้ไหม
คุยไปเรื่อย
ไม่ได้นะอาจจะแบบ hot hot
เฮ้ยเขาชอบนะเขาชอบแบบเออ
Your baby อะไรนะ
เออ
จริงๆก็มีน้ำผึ้งนะ
ครับ อืม <laughs> มีน้ำผึ้งมะนาวบ้าง คือ ไม่ได้ซ้อมร้องเพลงจนจนเจ็บคอนะ คือเถียงกับพี่เขาจนเจ็บคอเลยแหละ
จริงๆผมชอบชอบตีกับตาต้าหมายถึงว่าตีกันแบบเล่นๆแบบไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกัน
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะ
จริงผมชอบแซวเขา
ไม่ ค่อยเห็นตีกันนะ
แซวเขาเดี๋ยวเขาก็มาแซวผมเป็นน้ำเป็น
อ่า
อ่า
เพราะเขารู้ว่าแบบชอบเป็น hello ก็แบบน้ำเป็นผมก็แซวเขา hello แซนตี้คิตตี้
เออ
อะไร
เวลามันตีกันยังไงเราเถียงกันเหรอหรือยังไง
อะไร
เถียง
ไม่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 
เถียง
ชอบแกล้งกัน
เออแกล้งกันเฉยๆครับผมเล่นเล่นสนุกสนุกกัน
แกล้งกันอ๋อ
คือไม่ใช่แค่เถียงกันสองคนด้วยไม่เถียงกับเพื่อนด้วย
เออ เออ
ได้ข่าวว่าไปตีกับทั้งพี่จูทั้งเอสเลย
จ
โอ้โหู พี่พี่จูจู
จูจู
อืม
ล่าสุดไปเชียงใหม่มานี่
ไปเชียงใหม่มา
เออ
เออหวาน
จริงเรา
เขา
หวาน
เรา
เขาเดิน
เกิน
ตามรอยเธอค่ะ
หวานเกินหวานเกิน
ใช่ บอกแล้วบอกให้ให้บอกก่อนไม่ยอมบอกก็คืออีกวันนึงจะไปเลยแล้วเขาโทรมา
จริง
เออแล้วพี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดไง
ครับ
พี่จูเขาบอกว่าต้าชอบอวดเขาเขาก็เลยต้องไปหน่อย
ต้องไปหน่อย
ไม่ไม่เคยอวดเลยครับผม
อ๋อเอาแล้ว
อยากคุยแล้วได้สิ
ฮะ
เขามองไม่เห็นหรอก
กระดาษทิชชู่
ทิมตาไปหมดแล้ว
เต็มกระเป๋าแล้ว
ไม่ใช่จริงๆคือให้ให้เช็ดจริงๆไม่ใช่เพราะว่าน้องมองไม่เห็นค่ะ
เออ เออ เออเออ เออเออ
ขอบคุณครับ
ขอโทษที่ไม่ทันอ่ะ
อันเมื่อกี้มีอยู่
ไม่ไม่พี่เพิร์ดอุ๋งต้าปกติต้าลองอุ๋งพี่เพิร์ดดู
พอใจแล้วนะพี่แจ็ค
อ่า
อ่า
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเห็นเลย
โอ้โห
โอ้
ได้ขนาดนี้ยังไม่
อ่ะอุ๋ง อะไร
เอาเป็นว่าสนุกแน่นอน
สนุกสนุกแน่นอนครับผม
เออ
แล้ววันนี้กลับบ้านยังไงคะแฟนๆกลับมา
เอ้านั่นน่ะสินี่ก็
โอ้ไปส่งไหมไปส่งไหม
อะไรนะฮะ
เหมารถเมล์ไปส่งไหม จริงๆเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผมใช่อยากให้แบบกลับบ้านไปก็อย่าลืมกินยากันนะครับ
เป็นห่วงมาก ยาทุกคนคือตากฝนมานานมากรัก
เออ พอแล้วแหก
ใช่
มากๆขอบคุณมากต้องดูแลตัวเองกันด้วย
ปากไปแล้ว
ใช่ครับ
ทุกคนนะฮะอย่าเพิ่งแบบต้องรักตัวเองด้วย
เอาเรื่องอะไร อุ้ยเธอจำเรื่องปอนมาเหรอไม่ใช่เหรอ
บอกขึ้นมาเลย
จริงฮะ รักพวกเราเราต้องรักตัวเอง
เป็นห่วงเป็นห่วงจริงด้วย
เออข้ามข้ามเออพี่พี่เพิร์ส Scarlet ไปถึงไหนแล้วสำหรับ
Scarlet ตอนนี้ก็จริงเริ่มเข้าสู่ fitting fitting นี่คือหลายรอบมาก
อืม
เอ่อด้วยด้วยแบบเอ่อชุดมันมีความแบบซับซ้อนแล้วก็ทีมงานอยากออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วงนี้มีมีเวิร์กช็อปอยู่ครับแล้วก็ใกล้แล้วอีกไม่นานน่าจะใกล้เปิดกล้องครับทุกคนน่าจะได้ได้ดูกัน
อ่า อ่า
อืม
ที่เหมือนโปรเจกต์ใหญ่ที่แบบว่าทุกคนทุ่มกันมากเลยนักแสดงกับคนทุ่มกันมากสำหรับ
ยิ่งใหญ่มาก
part ของพี่เพิร์ธเป็นไงฮะ
จริงๆก็แอบกดดันเหมือนกันคือแบบทุกคนในเรื่องนี้คือพยายามจะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเป็นเป็นโปรเจกต์ที่เราคาดหวังกันมากแล้วเราก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุด
ชายเพิร์ธ
อย่างเมื่อช่วงก่อนอะค่ะที่ที่แบบเขาแบบโชว์แล้วพี่เพิร์ลก็โชว์เหมือนกันว่ามีซิกแพคอันนั้นคือเป็น
อยาก อ่า
ครับ
แคมเปญของ Scarlet Heart
Scarlet Heart ก็
เออ
จริงๆเขาก็อยากให้มันมีแบบกล้ามหน่อยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกว่าคนโบราณคนแบบย้อนยุคหน่อยอะไรเงี้ยก็เราเป็นอะไรสักตัวหนึ่งในในนั้นมันก็ต้องแบบมีกล้าม
ไหนไหนก้าวไปถึงไหนแล้วก้าวไปถึงไหนแล้ว
อ๋อแสดงว่าต้อง
ไม่เราคือพอไป
ก้าวไปถึงไหนแล้ว
ตอนที่ไปเวิร์กช็อปนี่คือคุณชายทั้งหมดคือนี่ยังคะ
เริ่มมีนะคือแต่ละคนเขาเรียกว่าแน่นมากอย่าง
ให้
เออ
ภูวินเองพี่เอ่อพี่วินก็โอ้โหตัวใหญ่
โอ้โห
เออ
โคตรเลยโฟร์ก็ก็เริ่มหนาแล้ว
ที่สุด
เออ
แต่ละคนก็มากันหมด
อืม
เออแล้วพี่เพิร์ธเป็นไงหนาหรือยัง
คุณเพิร์ธก็เริ่มตามมา
หนา
หนาหนาหรือยัง
เริ่มเริ่มนิดหนึ่งครับมีมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเขาคอยแนะนำอยู่แล้ว
เริ่มนิดนึงแหละ อ๋อนี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้เราเหรอ
เฮ้ย
เทรนเนอร์เลยใช่
ไหนห้องน้ำไปทางไหน
เออ
ห้องน้ำไปไหน
เออ
คืออะไร
มันไม่เห็นพี่ต้ามันมีสูตรมันไม่เห็นมันไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมลงให้ดูนะ
เออได้
เก็บจะได้มี insert
ได้แล้ว
จริงก็อยากฝาก Scarlet Heart ด้วยแบบทุกคนตั้งใจมากแล้วก็
เออ
workshop fitting กันอยู่ช่วงนี้
อ่ะ
แล้วของพี่ต้าค่ะ
ครับ
เออของพี่ต้าเออเราจะได้เราจะมีละครซีรีส์เหมือนกันนี่
เดี๋ยวมี
เออ
จะกำลังจะมี
ซีรีส์กับพี่เพิร์ธ
ใช่เดี๋ยวมีกับพี่เพิร์ธครับผมก็รักครูเท่าโลกครับผม
ใช่
Love You Teacher แต่ว่าอยากฝากเอ่อคุณทีไปด้วย
อ่
อ๋อ
อ่าคุณ
มีเพื่อนเรา
า
ที
คุณปอนกับคุณภูวิน
ใช่ครับผม
มีคุณเอสด้วย
จริงฮะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไกลแล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม
คุณที
แล้วแจสเปอร์คะ
ครับผม
อ่ะเจสเปอร์ยังไงมีคิวว่างกันหรือยังฮะ
ยูบอกยัง
เอ้ยแจ็คเปอร์ยังอยู่ครับแจ็คเปอร์ยังอยู่
ยังไง
ไม่จะมีคิวว่างรวมวงหรือเปล่าเรามีคิวว่างรวมวงหรือเปล่า
ก็เห็นเงียบไงเออ
เฮ้ยแต่อยากอยากจะบอกว่าน้องเล็กเขาก็อยู่กับผมเนี่ย
อ่าก็ <laughs> ก็คุณไม่ยอมปล่อยคิวไงเอ
เออ
เอ้
อ
ย
เออแต่แต่แต่ยืนยัน
เรายอมรับแล้วเหรอว่าที่คิวเรายากเพราะเขา
เออ เออ เราเออ
ไม่คือแต่ละคนมันก็เรียกได้ว่าจับคิวมา match กันยากจริงครับผม
อ่า
อ่า
แต่ว่า
แต่งานชนกันจริงนะ
ใช่แต่งานชนกัน
ปวดหัวเลย
แล้วเราก็คุยกันว่าแบบเอ้ยตอนกลางคืนเรามานัดซ้อมรวมตัวกันไหมอะไรอย่างงี้ใช่ครับช่วงนี้ก็มีมาเจอกันตอนกลาง
อ่า
เสียดายไหมคะ
คืน
เพราะว่าเหมือนแบบว่ามีหลายงานที่แบบติดต่อพวกเราไปแต่เหมือนว่าเออด้วยคิวที่เราแบบเออค่อนข้างจะยากอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ยังเออคิวไม่ได้อะไรเงี้ย
เออก็เสียดายมากครับผมแต่ว่าจริงๆก็เอ่อติดต่อมาได้อีกนะครับผมยังยังยังพร้อมนะครับผม
อ่า
เออ
เออ
เดี๋ยวเคลียร์คิวให้ <laughs> อ่าใช่ครับ
เอ อ
ใช่
Music Con ที่ญี่ปุ่นครับผมก็เดือนหน้าครับเดือนหน้า
เออไทยน้อยใจแล้วเนี่ยร้องไห้ละ
อ่า
พี่ไทยน้อยใจละ
ก็อยู่ที่เสียงเรียกร้องของทุกคน
ไม่แน่
เออ
อ่า ไม่แน่มีคอนเสิร์ตแบบอลังการยิ่งใหญ่
อ่าจริงแต่ตอนนี้มีแค่สองเพลงนะ
อ่า เนี่ยตอนที่หลังพาพาพี่เบิร์ดไปขึ้นเวทีบ้างเป็น
แน่นอนนะ
ครับ
guest รับเชิญเจสเปอร์อ่ะ
อ่าได้ได้เลย
เออเดี๋ยวผมจ้างตาต้ามาเล่นให้ผมดูที่บ้านก็ได้
ไหน ขอแรงแรงอีกนิดเ
อ่า
เออ
อ่า
ออ
พี่พรน้อยใจแล้วนะที่บอกให้ต้ามา
ครับ
มาให้ดูที่บ้านแล้วพี่ปอนจูมจะน้อยใจแล้วนะ
อ่ะปอน ปอนมาด้วยจูมาด้วยมาให้หมดเลย
เออ เออถูด้วย
อันนี้ สนุกสนุกจอยๆกันฮะ
อ่า
อ่า
วันวันนี้เมื่อก่อนเขาก็มา bye bye อยู่นะเมื่อกี้อะ
เขาปิดไฟไล่แล้ว
ปิดไฟไล่เขาปิดไฟไล่แล้วเอาโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ